อุ้ย สระน้ำครับ ต้นไม้ ครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ ยขยันเนอะ ไปพากันขยันเถอะ โอ้ เหลาน้อยล้างรถไถ ส่วน จันชูล้างแมคโคร โอ้ ไม่หนาวหรอหัวหน้า <laughs> โอ้ วันนี้ ความขยันครับ ขยันล้างรถเก็บ หลังปีใหม่ก็ลุยต่อ ครับ
คนละคันเลยเด้อ
ฮะ
คนละคัน
อะไรอู้
เดี๋ยวว่าโอ้เดี๋ยวจะชายมาล้างเลย
เดี๋ยวไม่ใช่มันจะหลุดหายแล้วบอกไอ้นั่นน่ะไอ้ยางนั่นน่ะ <laughs> ไอ้สายพานน่ะ
เดี๋ยวถอดยังไม่ได้ ทำไมเลยทำ
โอ้
ล้างรถนี่ให้เสร็จก่อน
เอ๊ะล้างยังไงไม่เปียกเสื้อเลย
เสื้อไม่เปียก
เออนั่นแหละเสื้อไม่เปียกเลยอ่ะ
มันมีสูตร
มีสูตรใช่ไหม โอ้ ล้างรถล้าง แล้วก็ เอาคันเหลืองมาล้างอีก
ล้างออกยังไม่ได้ขับเลย
<laughs> โอ้ยังไม่ได้กลับไม่ล้างหรอ <laughs> ล้างเก็บครับ ล้างจอดล้างจอด
เมื่อคืนปวดหัวอย่างวู
ทำไมปวดหัวเจ้า
ตัวร้อนเป็นไข้
เป็นไข้เหรอ น่าจะบอกผมจะได้กินคนเดียวให้หมดเลย
ใช่
<laughs> อะไรครับ <laughs> อะไรฮะ
นี่ เอานี่ลงนะ
<laughs> เอาวางไว้ตรงนี้เผื่อได้ถูอีก
เสียวเนาะ
ฮะ เขียว พอล้างไปปุ๊บเขียวเลยใช่ไหม
เสียว
อ๋อเสียวคิดว่าแต่เขียว
เสื้อเขียวเนาะ
<laughs> อันนี้เปลี่ยนปั๊มน้ำแล้ว
ยัง
อ๋อยังนี่ สั่ง
สตาร์ทไม่ได้ที่ไหน
ฮะ
สตาร์ทไม่ได้
ผิดบ่ สั่งมาผิดบ่
ครับ
แล้วแบบไหนต้องส่งกลับคืน
ไม่ สั่งใหม่เลย
อ๋อแล้วนี้
นี่เก็บไว้ให้แต่ชายขาย
<laughs> โอ้ โหพอล้างไปแล้วปุ๊บสวยเลยครับ สวยเลย เออ
อีไม่ใหญ่อะไร ควายที่ทำไมกินฟัน
อืม อู้ เกือบล้ม กระโดดลงมาเกือบล้ม
โอ้ยังไม่สะอาดเลยใช่ไหม
นะ
ไม่ทาน
ต้องสะอาดหรอก ก็แค่ถูๆนิดๆหน่อยๆพอแล้ว
มันไม่ได้
โอ้ไม่ได้ต้องสะอาดใช่ไหม
ห้ามย้ายเข้าป่ายางอีกนะ
โอ้ เดินเข้าป่ายางปุ๊บจารบีเต็มไหนเต็มหนึ่งเลย นี่แหละความขยันครับ ขยันอัดจารบี
อ๋อได้อะ
ถ้าคนไม่ขยันอัดจารบีนี่รถไม่ค่อยเปื้อนเนาะ ใช่รถไม่ค่อยเปื้อน สังเกตดูเลย ถ้าคนขยันอัดจารบีเนี่ยโอ้เปื้อนดีนักรถ
ต้องขี้เกียจใช่ไหม
<laughs> รถเยอะ จะเป็นนั่นแล้วจะเป็น ไอ้อะไรนะจะเป็นเต็นท์รถขุดแล้ว
เยอะนะ
โอ้รถเยอะ
โอ้ขี้ยางเต็มเลย
กินของบำรุงกำลังยังนี่
ยังเลยจ้ะ
ยังใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวจบคลิปก่อน โอ้ แล้วเท่าแก่เขาไปไหน
บ้าน
อยู่ในบ้าน เดี๋ยวให้เขาโอนตังค์ให้ไม่มีตังค์ กินเบียร์ตอนเย็น
ล้างรถก่อน
โอ้ ทำงานสองวัน 2 วันไปย้ายแบบยกยูคาสอง ไอวันนั้นเขาให้แล้ว ก็ จันชูไป2 วันใช่ไหม
ครับ
2 วันนี่จบเรื่องเลย
จบเลย
ถ้าผมไปนี่4 วันไม่จบหรอก
จบเหมือนกันเลยเนาะ
ไม่จบ ใส่ทีละนิดหน่อยเนาะ พอไปถึงเนาะอัดเอาอัดเอาเนาะเคยบ่ <laughs> จบเลยจบงาน
นี่บอกการทองใส่เอาจริงนะ
โอ้แต่เป็นรถคอกนี่จบตั้งนานแล้ว
ลามันก็ทำรถ
<laughs>
ดองติดเนาะ นี่ดองไปเลย โยดอง เทียมเจน
จังเดินตัวไว้กันนะเมือดนี่
ไอ้บ้า
<laughs>
ประมาณโดน
มีไหมนนท์ นนท์
สาขาเก่งนำคม
นนท์
อยู่ลบเด้อ
มันขายยัง
รัฐบาล
ไม่มีขายเลยล่ะ
ขาเลี้ยงนี่นะครับ เดี๋ยวใจงั้น
สวัสดี ปีใหม่แล้ว
มีอะไรโต
ก็อีกไม่กี่วันนี้เนาะ
ยังไม่ถึง
เย้วันนี้วันที่27แล้วเนาะ
ยังไม่ถึงไม่ต้องพูดเลย
<laughs> ก็มีแต่คนใบ้แหละเนาะ
ไม่ต้องพูดเลย ไม่ต้องพูด
<laughs>
ไม่ต้องพูดเลย
เอ๊ะอะไรอะหิง
มันยังไม่ถึงไม่ต้องพูด
เป็นไรจ้ะ โอ้ เอาตังไปซื้อM100มากินไป
เอามา
เออ
เอามา
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวมดกัด
โอ้ยว่าเขาเอาหมดกัดทำเป็น
เฮ้ยทำไมมันขึ้นไปกัดได้วะ มดไอมดไอเล็กๆเตะก็มดกัดเนาะ
ตาชูเมื่อกี้รู้
โอ้เอา สวัสดีครับโอ้